สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ปัญหาเกษตรกร ปัญหาหนึ่งก็คือการมีหนี้สินล้นพ้นตัวนะครับ โดยเฉพาะเกษตรกรในพื้นที่อำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรี ซึ่งส่วนใหญ่ มีอาชีพปลูกอ้อยมันสำปะหลัง แล้วก็ข้าวโพดนะครับ แต่ที่ผ่านมาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็มีหนี้สิน มากมาย แต่หลังจากที่มีโครงการส่งเสริมปลูกกฐินยักษ์ ของมูลนิธิธรรมรัตน์โดย ท่านเจ้าคุณอลงกตหรือพระอุดมประชาธรเจ้าอาวาสวัด พระพุทธบาทน้ำพุ ประธานมูลนิธินะครับได้เข้ามาส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่ปลูกกฐินยักษ์เพื่อเป็นวัตถุดิบในการ ผลิต กระแสไฟฟ้าชีวมวลนะครับ ทำให้เกษตรกรหลายรายนะครับ ก็เข้าร่วมโครงการจำนวนมาก 5 ปีที่ผ่านมาหลังจากโครงการระยะแรกได้ประสบความสำเร็จ เกษตรกรก็เริ่มมีรายได้เพิ่มขึ้น หนี้สินต่างๆที่ดินพอกหางหมูตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันก็เริ่มลดลงบางรายก็ หมดหนี้หมดสินไปเลยนะครับ ช่วงรวยด้วยมือวันนี้เรามาพบกับคุณสุชินจันตรีนะครับเกษตรกร ที่ประสบความสำเร็จในการปลูกกฐินยักษ์แล้วก็เป็นหนึ่ง ได้เข้าร่วมโครงการ ดังกล่าวนะครับสวัสดีครับคุณสุชินครับ
ครับ
คุณสุชินเนี่ย ได้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมปลูกกฐินยักษ์มานานยังครับ
ก็5 ปีครับ
ตั้งแต่แรกเลย
ตั้งแต่แรกเลยครับโครงการแรกเลยครับ
มีพื้นที่เท่าไหร่ในการปลูก
26 ไร่ครับ
แต่ก่อนคุณสุชินมีอาชีพอะไรบ้างครับ
ก็ทำข้าวโพดแล้วก็มีอ้อยบ้าง
มีอาชีพปลูกอ้อย
ครับ
ปลูกข้าวโพด
ครับ
แล้วก็ มันสำปะหลังด้วยไหมเห็นแต่นี้ก็เยอะเหมือนกันนะปลูกมัน
มันสำปะหลั งก็ช่วงนั้นผมยังไม่ได้ทำ
ได้แค่มา
ครับ
แล้วเป็นไง
ก็ตอนนั้นโครงการยังไม่เข้าก็ ล้มลุกคลุกคลานนะครับ
ครับ
ปีนี้ได้ก็ปีหน้าอาจจะเสียแล้วราคาก็ไม่เอื้ออำนวย
แล้วก็พวกพืชเหล่านี้เนี่ยก็พึ่งเทวดาเป็นหลัก
ครับแล้วมันเป็นทำปีต่อปีอยู่ มันก็เลยไม่ค่อยดีเท่าที่ควรก็กู้หนี้ยืมสินเข้ามา
เห็นว่าเป็นหนี้ด้วย
เป็นครับ
เยอะไหม
ตอนนั้น 500,000 กว่า
500,000 กว่า
นี่ชาวบ้าน
อ๋อ
ไม่ได้กู้ตามแบงค์
อืม ครับ
ไปกู้ชาวบ้านมาที่แรกกู้ไม่เยอะครับเหมือนฉุกเฉินไปเอามาก่อน
ครับ อืม
แต่นี่มันเอาบ่อยครับพอมันฉุกเฉินมันเรื่อยเลย
พวกพูนขึ้นมาก็เป็น
ครับ
4-5 แสน
ก็เป็น500,000 กว่าเกือบเกือบ600,000 ดูแล้วมันจะไล่ไม่ทันก็
อ๋อ อ๋อ
ทำท่าถ้าเกิดโครงการนี้ไม่มีมาก็คงจะต้องขาย
ขายที่ตรงนี้เลยนะ ต้องตัดเฉือนเนื้อไปเลยนะ
ครับเพราะมัน
อันนี้เป็นที่พี่เองหรือว่าเป็นที่เช่า
เป็นที่ผมเองครับ
ที่เองใช่ไหม
ครับ
โอ้26 ไร่ก็เสียดายเหมือนกันนะ
ก็เสียดายครับ
แล้วหลังจากมีโครงการ เมื่อปีที่แล้วมีโครงการส่งเสริมการปลูกกฐินของหลวงพ่อเข้ามาเนี่ย
เมื่อก่อน5 ปี
ครับ
เมื่อ5 ปีเนิ่นเมื่อ5 ปีก่อนนู้นนะมา5
ครับ
ปีตอนนี้ครบ 5 ปี
อืม อืม
ก็มีโครงการก็ที่แรกก็ไม่ได้คิดอะไรครับ
ครับ
ก็มาฟังเขา
อืม
เวลานั้นก็หลวงพ่อท่านก็เชิญมาประชุมมาฟังโครงการว่าจะเกิด
อืม
โรงไฟฟ้าไอ้เขาเรียกชีวมวลนะ
ชีวมวล
แต่นี้ก็ ชาวบ้านแถวนี้ถ้ามีหนี้มีสินหลวงพ่อท่านก็บอกว่าจะไปถ่ายถอนให้
อื
เพื่อเอาเข้าโครงการ
ม คนที่ติดหนี้ก็หลวงพ่อก็ช่วย
ครับ
อ่า
ดูแล้วที่เข้ามาโครงการแรกเนี่ยเพื่อที่นี่คือไม่เป็นของเจ้าของละ
ครับ
คือเป็นช้อยสุดท้าย
อื
ให้ทำ
มอืม
ถ้า
ตัดสินใจในการเข้าร่วมโครงการเนี่ยอะไรถึง ให้พี่ตัดสินใจ
ผมมาฟังประชุมอยู่2 เที่ยว
ครับ
ผมก็ตัดสินใจว่าเราเข้าโครงการเนี่ยถ้าทำดีแบบที่โครงการบอกเนี่ย
อืม
หนี้สินเราน่าจะเบาเนาะ
อืม
เรามีโอกาสที่จะถ่ายถอนได้เนี่ย
ครับ
5 ปีเนี่ยนะ
เข้าโครงการปลูกกฐินเนี่ย เริ่มจากกี่ไร่
ที่แรกเลย26 ไร่นี่เลย
ทีเดียวเลยนะ
ครับ
ปลูกยังไงฮะกล้าพันธุ์ออกมาจากไหนยังไง
9,000 ก็หลวงพ่อท่านก็ให้ฟรี
ไอฟรี
ครับ
แล้วก็
แล้ว
ค่าไถค่าดูแล
ค่าถ่ายค่าดูแลในปีแรกหลวงพ่อก็มีเงินเขาเรียกเงินส่งเสริมให้
ครับเยอะไหม
ก็หลักหมื่นนะแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันกี่หมื่น
ต่อเดือนหรือต่อปี
ให้มาทีเดียวเลยในลงทุน
อ๋อใน
ในปีนั้น
26 ไร่เนี่ยนะ
ครับ
นานไหมกว่าจะ ตัดได้ต้นกฐินเนี่ย
ในการที่ ประชุมกันอยู่นั่นคือต้องตัดปีละครั้ง
ปีละครั้ง
ครับ
หนึ่งไร่เนี่ยเราสามารถปลูกได้กี่ต้นได้ครับพี่
300 กว่าต้น
300กว่าต้นแล้วต้องดูแลอะไรบ้าง
ตอนแรกนี่ก็ไม่ได้ดูแลอะไรก็คือไถให้มันเรียบร้อยแล้วเราถ้าเรามีเวลาเราก็ปล่อยฝนลงสักหนึ่งเที่ยวเพื่อไล่รุ่นขึ้นก่อน
ครับ
แล้วเราก็เอาผานพวงรูดรุ่นทิ้งตอนนี้เราก็ทำแนวก็ปลูกได้เลย
อืม ปลูกได้เลย
เพราะว่าทางหลวงพ่อนี่ท่านได้เพาะชำไว้ให้เราพร้อมแล้ว
อืมลงได้เลย
ครับ
ก็ไร่ละ
เรา300 กว่าต้น
300กว่าต้นใช้เวลา
ก็ใช้เวลาปลูกอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ปลูกหนึ่งนะใช้เวลาหนึ่งปีก็ตัดได้
ครับในปลายปีก็ตัดได้
อืมอืมอืม
ตอนนี้ในตอนนั้นรู้สึกว่าปีแรกเนี่ยจะไม่ได้ตัดเพราะลงทางโรงไฟฟ้าเขายังไม่สำเร็จ
ครับ อ๋อ
มันเกิดเกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้างครับ
เห็นแล้วเราตอนนี้เราตัดมากี่รอบแล้วเนี่ย
ผมก็ตัดมาใน3 รอบ
อืมแล้วมีรายได้ รอบละเยอะไหมฮะ
มี รอบละแสนกว่า
แสนกว่าแสนเท่าไหร่ได้
ครับเพราะว่า มันอยู่ที่ประมาณสัก160,000 170,000
ไอ้นี่คือหักเรียบร้อยแล้วใช่ไหมไอ้นี่เป็นเงินล้วนๆใช่ไหม
เป็นเงินเต็มครับ
เป็นเงินเต็มเลยใช่ไหม
เพราะว่าในการตัดสางหรือว่าอะไรเนี่ยเราจะไม่มีค่าใช้จ่าย
อ๋อ
ทางบริษัทเขาจะ จัดเองไปทั้งหมด
ดูแลหมดใช่ไหม
ครับดูแลให้หมด
อ๋อ
เราคือไปดูใบน้ำหนักอย่างเดียวว่าเที่ยวนี้ได้กี่ตัน
อืม
เที่ยวนี้ได้กี่ตัน
160,000 170,000เนี่ยนี่ตัดมา4-5 ปีแล้วใช่ไหม
5 ปีแล้ว
5 ปีแล้วเนี่ยหนี้500,000กว่าบาทเนี่ยยังอยู่ไหมเนี่ย
ก็ผมก็ถ่ายถอนในปีนี้แล้วครับ
ปีนี้นะ
ครับ
โอ้ที่เป็นหนี้ทั้งหมดก็ตอนนี้ก็คืออิสระแล้ว
ครับ ครับคือเงินค่ากฐินเราก็เก็บอยู่ในจุดนี้
ครับ
ส่วนไอ้ตรงล้มลุกคลุกคลานก็เราก็ใช้จ่ายไป
อืมปัญหาตอนในพื้นที่อ่ะ
นี่ปัญหาในพื้นที่มันมีอยู่ว่าถ้าข้างเคียงเขาเป็นอ้อยเป็นถั่วเป็นอะไรเนี่ย
ครับ
ของเรามันจะกระทบไปตอนที่เวลาไฟมาเนี่ย มันจะยุ่งตรงนี้หน่อยนึง
อ๋อ อ๋อคือลามเข้ามาที่
ครับ
สวนกฐิน
เพราะในกระป่ากฐินมันจะมีใบร่วงเยอะ
อ่าปัญหาปลูกกฐินที่ผ่านมาเนี่ยที่พี่เจอมีอะไรบ้าง
ปัญหาที่เจอผมมีปัญหาของผมมันมีน้ำอย่างเดียวเพราะที่ผมค่อนข้างจะลุ่มหน่อย
อ๋อ
แต่ผมก็ยกล่อง
อ๋อกฐินมันไม่ชอบน้ำเหรอ
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อืมเป็นไงใบร่วง
คือถ้าน้ำท่วมระบายมันจะร่วงการเจริญเติบโตมันจะช้า
สังเกต อืม
แล้วถ้าท่วมนานๆมันมีสิทธิ์ที่จะตาย
อืมเจอไหมปัญหาพี่ตรงนี้
ของผมที่ลุ่มผมก็เลยล้อมครับ
ล้อมใช่ไหม
ผมล้อมคันเลยแล้วก็เจาะเป็นบ่อไว้บ่อนึง
อ๋อ อืม
พอช่วงหน้าฝนผมก็จะเอาเครื่องไปสูบน้ำออก
อืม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 
คือมันท่วมแป๊บเดียวไม่เป็นไร
อืมอืม
ไม่ให้แช่อยู่นาน
อืม
มันก็จะเป็นช่วงหน้าฝน
แสดงว่าปลูกกฐิน ยักษ์
ครับ
ตรงนี้
ครับ
ถือว่ามาถูกทางไหมความคิดของพี่
คิดว่ามาถูกทางครับ
มาถูกทางละ
ครับ
ในการสร้างรายได้
ครับ
ตอนนี้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่ก็
ดีกว่าเมื่อ5 ปีที่แล้ว
แล้วครับ
ถ้าโครงการไม่เข้ามา ที่26ไร่นี่ผมไม่ยึดก็ต้องขาย
ไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้ว
แล้วทำไมเพื่อนบ้านเขาไม่สนใจมาเค
โดยมาก
ยถามไหม
ผมก็ไม่ได้ถามว่าบางทีมันก็มีห่วงผูกอยู่ก็พวกเฒ่าแก่มั่งอะไรมั่งนั่นนะ
อ๋อบางคนเป็นลูกไล่ของบริษัทเป็นนักอยากตรงนี้
ค่ะนั่นน่ะ ในจัดรูปอยู่ในกลุ่ม
อืม
เนี่ยที่แรกผมมาโดยที่ว่า มันเหมือนไม่มีทางไปอ่ะ
ครับ
คือถ้าผมไม่ทำ
อืม
ผมไม่มีโอกาส5 ปีเนี้ย
อืม
ไม่ยึดก็ต้องขาย
อืมแล้วอยากฝากอะไรให้กับ คนที่สนใจหรือเกษตรกรที่สนใจที่อยากจะ มาปลูกกฐินยักษ์ถ้า ในพื้นที่มีความพร้อมนะ
ก็อยากให้ชาวไร่ที่มีปัญหาเรื่องเงิน แล้วไม่รู้จะไปทางไหน
ครับ
ก็ลองมาฟังโครงการที่นี่ดูบ้าง
อืม
เผื่อมันจะรอดพ้นแบบผมเนี่ย
อืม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 
<laughs> เพราะว่าผมมาถือว่าผมมาถูกทางในจุดหนึ่ง
ครับอืมอืม
ถ้าไม่ใช้เวลา5 ปีเนี่ยผมที่ตรงนี้ต้องไม่ใช่ของผม
อืมอาจจะไปเป็นของคนอื่นไปเลยนะครับเพราะว่าต้องขาย
แน่นอนครับ เพราะต้องขาย
ที่ขายทางเพื่อมา
ไม่
ชดใช้หนี้ตรงนี้
ครับเพราะผมไปกู้หนี้ชาวบ้านด้วยระยะเวลาผ่อนผันมันไม่มีไง
นะครับ อืม
จะไปข
อืม
อยืมถอนออกมาเพื่อไปเข้าแบงก์ก็ไม่ได้
อืมอืม
เพราะเอาเงินเขามาเยอะแล้ว
ครับ
มันอยู่ในจุดที่ว่าท่านจะขายหรือท่านจะยึด
อืม อืมอืม
เนี่ย พอดีโครงการเข้ามาพอดี
อืม
ไม่รู้ว่ามันจะดีเท่าไหร่อะตอนแรกอะกะว่าใน5 ปีเนี้ย ถ่ายถอนได้ก็ถ่ายถ่ายไม่ได้ก็หลวงพ่อท่านให้ทำยาวเลย
อืม
ถ่ายถอนไม่ได้ก็ให้ทานไปเลย20 ปี30 ปี
ครับ
โดยที่ท่านไม่เอาคืนอีก
อืม
พอดีมันมีส่วนเงินที่เหลือไงมันก็เลยถือโอกาสว่าถอนได้
อืม อืมก็ได้แต่ถอนไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อ่าครับ
มันก็สรุปไปนะว่าเป็นไทยแล้ว
อืมเป็นไทยแล้วนะครับ ครับนี่แหละครับ สำหรับ โครงการดีๆในการส่งเสริมปลูกกฐินยักษ์เพื่อเป็นวัตถุดิบให้กับโรงไฟฟ้าชีวมวลของอำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีก็คือเป็นเกษตรกรตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จ จากหนี้สินล้นพ้นตัว 4-5 แสนตอนนี้ก็เป็นไทยเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ จะทำให้ เกษตรกร มีสภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แล้วอย่างนี้เขาไม่เรียกว่ารวยด้วยมือได้ยังไงนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ คุณสุชินมากครับที่มาให้ความรู้ในเรื่องของการปลูกกฐินแล้วก็เป็นเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ ในการปลูกกฐินยักษ์ เพื่อเป็นวัตถุดิบ ป้อนให้กับโรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับสวัสดีครับ ครับ สำหรับช่วงรวยด้วยมือวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับ แต่เรายังมีเรื่องราวดีๆที่จะนำเสนอท่านผู้ชมในทุกวันอาทิตย์ เวลา 4 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับในรายการเกษตรทำกินกับ KOM CHAD LUEK ทางช่องระวังภัยแห่งนี้นะครับ วันนี้ ผมและทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ ที่หน้าครับสวัสดีครับ
ครับก็อยากจะเชิญชวน เกษตรกรที่มีหนี้สินหรือมีที่ที่พอจะมาลองปลูกกฐินดูบ้างครับ เผื่อจะมีตัวเลือกให้เราว่ารายได้ตัวนี้เราก็อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องวุ่นวายยุ่งยากเยอะเหมือนกับพืชตัวอื่น ถ้าสนใจก็มาที่ศูนย์ธรรมรักษ์2นะครับ ก็ จะมาหารายละเอียดดีกว่าผม อย่างผมนี่คือ ประสบความสำเร็จไปได้ขั้นหนึ่งนะครับ จากไม่ต้องสูญเสียที่ดินก็ เป็นอันว่าที่ดินกลับมาเป็นของผมอีกแล้ว